สวัสดีครับผมบัง YT โอเคครับผมก็อยู่กับผม CGGG บัง YT นะครับผมก็ วันนี้เราก็จะมา บอกเรื่องราวการปิดตำนานของ CGGG นะครับผมก็ ซึ่งเขาได้ยุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่นี้ผมอัดคลิปไว้ตอนที่เขายังไม่ยุบนะครับผมแค่วันเดียวเท่านั้น เขาก็ยุบแล้วทุกคนก็ ก่อนจะยุบก็แคนก็ CGG นะครับผมก็เกียรติยศแคน2ล้านกว่าๆนะครับผมก็2,700,000หรือเปล่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ก็มาดูคนในแคนว่ามีใครมั่งนะครับผมก็คนแรกก็จะเป็นพี่พลนะครับผมเพิ่งเข้ามาได้ประมาณพักหนึ่งแล้ว พี่พลหรือพี่คอปเปอร์ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะผมว่าพี่พลแล้วก็ พี่นานอสนะครับผมนานอสคนนี้โหดสุดแล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงโหดมากแล้วก็มีพี่ฟิชโชนะครับผมที่ผมรู้จักนะแล้วก็มีพี่คนนี้คือเขาดันแกนทุกซีซั่นนะแต่ว่า ซีซั่นนี้เขายังไม่แกนเลยคนนี้ก็ คิดถึงนะทุกคนพี่โอโจ้นะครับผมพี่โอโจ้เขาก็ น่ารักทุกคนครับผมมีพี่เฟิร์สนะครับผมก็น่ารักเหมือนกัน พี่เฟิร์สแล้วก็มีลุงประหลัดของเรานะผมสายปั้นของเราเองลุงประหลัด แล้วก็มีเฮียนุนะครับผมเฮียนุก็อยู่นะครับเฮียนุ แล้วก็มีเดดบูนะ CGG เดดบู แล้วก็มีพี่ไอ้ไก่นะครับผมพี่ไอ้ไก่ แล้วก็มีคนที่ใครไม่รู้นะเปลี่ยนชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้จักนะครับก็มีพี่เนาะแนะนะครับผมพี่เนาะแนะของเรานั่นเอง แล้วก็คนนี้เลย พี่เต่าของเรานั่นเองครับผมพี่เต่าของเรานั่นเองครับผมนะ ก็มีพี่แมวครับผม DN Cat นะครับผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ก็มีพี่ปินนะครับผมพี่ปินนะ ก็สายเก็บแต้มหลายๆคนอยู่นะครับผม แล้วก็มีพี่ลูกพีชนะครับผมพี่ลูกพีชนะ แล้วก็มีคนที่เขาเป็นอยู่สังกัดนะครับผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายนะครับ ก็มีพี่ลืมนะครับผมพี่เบลของเราเอง CG ลืมพี่เบลนะครับผมพี่เบลของเราเอง ก็ มีพี่คิงนะครับผมไม่ใช่พี่คิงพี่แบงค์โทษทีพี่แบงค์ X2 นะครับผมพี่แบงค์ แล้วก็แล้วก็คนนี้ใครไม่รู้เขาไม่ค่อยได้เล่นผมเลยไม่รู้นะครับผมก็ คนนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาคือใคร คนนี้ก็ลืมชื่อแล้วเขาชื่ออะไรวะคนนี้พี่คนนี้ผมลืมมาทุกคน มีพี่มารู้นะครับผมพี่มารู้ติดแกนนะครับผมพี่มารู้ แล้วก็มีพี่คิว ของเรานั่นเองครับผมโหดมากคนนี้โหดมากยอมรับ แล้วก็มีพี่อาร์มนะครับผม CG อาร์มคนนี้เขาไม่ค่อยเล่นแต่ว่าก็ติดทำงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คนนี้ก็ไม่รู้ใครนะผมชุดโหดมากแต่ว่าไม่ได้เล่นหลายซีซั่นแล้ว ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกอันนี้มีพี่เนเน่นะครับผมมีพี่เนเน่ แล้วก็ CGGG รักนะนะครับผม CG รักนะ แล้วก็เป็นทางด้านของพี่คิงนะครับผมเกียรติยศแคนสูงสุดแสนกว่าๆนะครับผม โอ้โหดูเขาใส่เติมนะเติมหนักมาก แล้วก็มีพี่บารอนนะครับผมพี่บารอนของเราก็ติดแกเหมือนกันนะครับผม พี่บารอนก็มาพี่ลูกเต๋านะครับผม CG ลูกเต๋าของเรานั่นเองครับผมก็ FC ทุกคนเลยก็คนนี้ใครไม่รู้อ่ะทุกคน เพราะว่าชื่อหน้าใหม่ๆมาเยอะผม จำแทบแบบว่า ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากมายส่วนมากก็จะรู้จักในคนที่เล่นกับผมบ่อยๆนะคนในแคน ก็ไม่ค่อยรู้จักใครก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้พูดชื่อใครไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ปกติผมก็ไม่รู้จักนะครับ พี่เบิ้มของเราเองครับผมโอ้โหเพลงประจำตัวต้องมาแล้วเพลงประจำตัวต้องมาแล้ว พี่เบิ้มของเราก็คนนี้ก็ใครสักคนหนึ่งนะครับผมอยู่ใน CG เหมือนกัน คนนี้ก็ผมก็ ไม่รู้จักชื่อนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดแบบพูดผิดพูดถูก พี่นนท์อาร์ของเรานั่นเองครับผมพี่นนท์อาร์ของเราก็เพิ่งเข้ามานะครับผมพี่นนท์อาร์ ก็พี่โอเว่น X2 นะครับผมคนนี้100 ดาวแล้วดูเอา ก็คนนี้ใครก็ไม่รู้ครึ่งกันนะครับ เฮ้ยคนนี้ใครวะคุ้นๆลืมชื่อวะ ผมเคยเล่นด้วยอยู่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะทุกคนนะ คนนี้ก็ใครสักคนหนึ่งนะผมทุกคน แล้วคนสุดท้ายต้มไก่น้องภูมิของเราเองนะผมน้องภูมิของเรา ก็สมาชิกในแคนก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ คิดถึงทุกคนรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมถึงเราจะถึงแคนตะทุนยุบนะก็ ยัง
Hello?
รักกันเหมือนเดิมเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะถึงจะไปไหนก็
Hello?
ถึงจะไปแคนไหนต่อแคนไหนใครหลายๆคนแยกย้ายกันไปก็เรายังรู้จักกันเหมือนเดิมนะครับผมชื่อเสียงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของทุกๆคนใน CGGG ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่รักทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ